ซอสก๋วยเตี๋ยวแห้งทำเองง่ายๆ วันนี้ครัวคุณชินอร่อยง่ายๆสไตล์บ้านๆ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปทำพร้อมกันครับ เพื่อนๆคนไหนยังไม่เคยทำสามารถกดแชร์เก็บเอาไว้ทำตามได้เลยนะครับ น้ำมันหอยสี่ช้อนโต๊ะ ซอสฝาเขียวสามช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำหนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสพริกสองช้อนโต๊ะ น้ำส้มสายชูหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง น้ำเปล่าสามช้อนโต๊ะ พริกป่นหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งครับ จากนั้นจุดไฟขึ้นมาได้เลยครับ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะครับ ให้ซอสของเราเหนียวเข้มข้นเลยนะครับ ประมาณนี้ได้แล้วครับ จากนั้นเอาเส้นไปลวกครับ ผมใช้เป็นเส้นเล็กครับ ลูกชิ้นหมูครับ เนื้อหมูครับ เอาลงไปลวกให้สุกเลยนะครับ ผักผมใช้เป็นผักบุ้งกับถั่วงอกนะครับ จากนั้นเทซอสของเราลงใส่เส้นได้เลยครับ วันนี้ผมทำสำหรับหนึ่งที่นะครับ ซอสผมจะไม่ได้ใส่หมดนะครับ จากนั้นใส่หมูกับลูกชิ้นลงไปครับ ตามด้วยผักบุ้งและถั่วงอกครับ ตามด้วยต้นหอมผักชีซอยครับ กระเทียมเจียวครับ ถั่วลิสงบดครับ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ เท่านี้เสร็จแล้วครับ ก๋วยเตี๋ยวแห้งเส้นเล็ก เพื่อนๆลองเอาไปทำตามดูนะครับ อร่อยแน่นอนครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ